สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม จี ที เอ วี นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในโหมดออฟไลน์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมี mod map แปลกๆมานำเสนอนะครับ เจ้า mod ตัวนี้มันจัดอยู่ใน mod ของประเภท mod map นะครับ เดี๋ยวผมต้องอธิบายก่อนว่า mod ในเกม จี ที เอ วี เนี่ยมันมีหลายแบบมากๆเลยนะครับ อย่างที่ผมเล่นไปบ่อยๆเนี่ยจะเป็นพวก mod ยานพาหนะ แล้วก็ mod ตัวละครทั้งหลายนะครับ ส่วนอันที่ผมมาเอามาเล่นในวันนี้เนี่ยมันอยู่ในหมวดของ mod map นะครับ หรือว่า mod ที่เราสามารถที่จะสร้างสถานที่ต่างๆ สิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาในเกมได้นะครับ และ map ที่ผมเอามาเล่นในวันนี้มันคือเครื่องทำลายรถนะครับ ชื่อของเขาก็คือ Scrap Machine นั่นเองนะฮะ สังเกตจากรูปทรงของเขานะครับ จะเป็นเหมือนคล้ายๆถ้วยอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มีสะพานขึ้นไป ผมคิดว่ามันจะต้องเอารถขึ้นไปทำลายข้างบนแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้มันทำงานยังไง ก่อนอื่นมันเป็นเครื่องทำลายรถนะครับ เราต้องมีรถก่อน เดี๋ยวเรียกรถออกมาสักคันหนึ่งก่อนนะครับ เอาเป็นรถแบบธรรมดาธรรมดาก่อนแล้วกัน พวกซุปเปอร์คาร์นะครับ เอารุ่นไหนดีล่ะ เยอะมากเลย นี่แล้วกัน ที ยี่สิบ ครับ รถยอดฮิต อ่า มาละหนึ่งคัน ไปเลยเพื่อน ขึ้นรถได้ ปึ๊บ อ่า บุนบุนบุน มาไปเลยครับ รถยอดนิยมของเรา เลี้ยวขึ้นสะพานตรงนี้กันเลย <laughs> มีดิฟเล็กน้อย โอ้โห สะพานนี้แบบว่าหลายเลนมากเลยนะครับ ใหญ่โตมโหฬารมาก เอาละ เราเบรกตรงนี้ก่อน เครื่องหน้าตาเป็นยังไงเอ่ย นี่นะครับ โอ้โห ด้านล่างมองลงไปมันเป็นเหมือนใบพัด มันเหมือนใบพัดของกันหันนะฮะ กังหัน กันหันอะไรล่ะ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วนะ กังหันลม เออ แล้วเหมือนเขาเอามาต่อกันหลายๆชั้นนะครับ แล้วก็มีถ้วยล้อมรอบอีกทีนึง แม่ เอารถลงไปนี่จะรอดไหมเนี่ย ผมไม่กล้าขับลงไปเลยฮะ เดี๋ยวเรา เราหยิบมันลงไปแทนได้ไหม <laughs> หยิบมันลงไปแทนแล้วกันนะ เอา มานี่ ทียี่ ลงไปเลยเพื่อนลาก่อย ปุ้ม เป็นไงมั่ง โอ้ ลงไปยังไม่ทันไรเลยพังเลยนะ แม่ มาเดี๋ยวรอบนี้เราจะลองขับลงไปดูดีกว่าครับ เดี๋ยวเอาเป็นรถบรรทุกมั่งละกันจะได้คันใหญ่ๆนะฮะ รถบรรทุกอยู่ในอันนี้ อ่า แล้วก็อันนี้นะครับ เอาแบบที่มันมีกระบะข้างหลังด้วยแล้วกันครับ ปึ๊บ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เรียกผิดไปหน่อยร่วงลงข้างล่างเลย เอาใหม่ อ่ะ นี่นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ลงแต่รถบรรทุกอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาผู้โดยสารลงไปด้วย ไหนๆก็จะกระโดดลงสู่เครื่องปั่นๆแล้วนะครับ เอาเป็นอะไรดีล่ะ เอาเป็นไอ้นี่ไหม ไอ้นี่ ฮีโร่บาย ฮีโร่บาย คราวก่อนนั้นนั้นเราเคยเอาไอ้ตีฟลงรถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูฮีโร่บายบ้าง นี่ มา เอ้า เดี๋ยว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  รถหาย รถหายฮะ เดี๋ยวมัน เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ผมรู้แล้วว่าทำไมมันหายครับ ผมไปคลิกโดนรถมันก็เลยหายไปเลยนะฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ คราวนี้รู้ละ คราวนี้ผมจะเรียกรถออกมา เดี๋ยวผมจะนั่งอยู่ในรถเลย ไม่หายแน่นอน หมวดรถบรรทุก ปึ๊บ โอเค รอบนี้ชัวร์ครับ ขึ้นรถได้ แล้วก็เอาฮีโร่บายใส่เข้าไป อ่ะ สักกี่คนดีล่ะ อัดเข้าไปเท่าที่จะอัดได้แล้วกันนะฮะ <laughs> ตกรถตกรถ โอเค ลงไปเยอะๆเพื่อน โอ้โห แน่นรถ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวรู้เลย อ่า สตาร์ทเครื่องพร้อมครับ ไปพร้อมจะลุยกันหรือยังเพื่อน <laughs> กระตุกกระตุก โอ้กระตุกครับกระตุก ไปกันเลยฮะ บุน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 ไปเลย วู้ฮู้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไมมาทะลุแบบออกมาอย่างนี้ โอ้โห <laughs> มาโผล่ตรงนี้แทนนะฮะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น รอบนี้ผมจะไม่ลงไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมีบั๊กอยู่ รอบนี้เดี๋ยวจะเสกรถลงไปข้างในแทนนะฮะ มาดูซิว่ามันจะปั่นทำลายได้จริงหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้เราเอา ฮีโร่บายลงไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จครับ รอบนี้เอาเป็นรถยักษ์เหมือนเดิมแล้วกัน ขอคันใหญ่ๆเลย นี่ รถดำรถดำ หย่อนไปก่อนหนึ่งคัน อืม ระเบิดไหม อืม เอาไปสองคันเลย เริ่มหมุนครับ เริ่มหมุน อืม เอาไปอีกคัน โอ้โหรู้สึกว่ามันจะกระเด็นนะครับไอ้คันนี้กระเด็นออกมาเลยโอ้โหสูงมาก คันที่เหลือเหมือนจะมันมันจะโดนปั่นแล้วมันกระเด็นหายไปไหนก็ไม่รู้ฮะ หย่อนลงไปเรื่อยๆครับ น่ะ <laughs> มันกระเด็นออกมาข้างนอกแทนนะครับ แม่ รู้สึกจะบักบักนะครับนี่ <laughs> กระเด็นออกมาเต็มเลยโอ้โหอุ้ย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  <laughs> ทะลุแมปอีกแล้วแม่ โอ้โหมาเกิดใต้ท้องรถแทนนะครับ และถ้าเกิดผมเอาตัวละครใหญ่ๆใส่ลงไปล่ะครับมันจะทำลายได้ไหมเออเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะฮะเมื่อกี้ลองรถแล้วปรากฏว่าบั๊กนะครับเรามาลองตัวละครกันดูบ้าง เอาเป็นแบบไอ้พวกตัวยักษ์ๆเลยกันคิงคองไหม คิงคองนี่ยักษ์แน่นอนนี่ มาลงไปเลยคิงคองเพื่อนยาก มาเลย โอ้ย <laughs> คิงคองนอนหงาย อ่าไม่หยุดไม่หยุดเอาไปเยอะๆเลยคิงคอง กระเด็นไหมฮะ โอ้โหรู้สึกว่าจะอยู่นิ่งนะครับไม่ยอมระเบิด โอ้แต่มันกระเด็นไปข้างนอกเหมือนเดิมครับนู่น <laughs> กระเด็นไปตรงนู้นแทน ไหนลองดูไอ้นี่มั่งก็อดซิลล่าก็อดซิลล่า นี่ โอ้โหมันไม่ปั่นนะครับกระเด็นแทน <laughs> บินไปนู่น โอ้บินไปไกลมากเลย <laughs> ก็อดซิลล่าบินได้นะครับ โอ้ โอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเครื่องนี้รู้สึกว่ายังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับคือผิดจากที่คิดไว้ตอนแรกคิดไว้ว่ามันจะต้องปั่นทำลายทุกอย่างแน่นอนแต่ปรากฏว่าพอลองจริงๆแล้วเหมือนจะ bug ๆนะครับยังไม่ค่อยกระเด็นเท่าไหร่แม่ เอาละฮะคุณผู้ชมรอบนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับไอ้เจ้าเครื่องนี้ก็เป็นที่ทำลายรถเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะคนละสนามนะครับอยู่ด้านหน้าเราตรงนี้เลยนี่ โอ้ยเดี๋ยวก็อดซิลล่ามานอนตาย นี่ครับ อันนี้จะคล้ายๆกับไอ้เจ้าเครื่องเมื่อกี้นะครับแต่ว่ามันจะเตี้ยกว่าและรู้สึกว่าใบพัดมันจะวางอยู่แนวนอนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย ไปเลยครับบุนบุนบุน แอน เฮ้ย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 ลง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  ลงลงยังไง ยังไงฮะโอ้โหโอ้โห <laughs> อันนี้รู้สึกใบพัดมันจะเป็นแนวนอนนะครับ มันไม่ปั่นแบบละเอียดนะฮะเน้นกระแทกมากกว่าเฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ไม่พังฮะยังไม่พัง ยังไม่พังเว้ย โอ้โหยังไม่พังครับแต่ถ้าทิ้งไว้นานๆนี่ผมว่าไม่รอดนะครับ โดนกระแทกขนาดนี้ ไม่นะ หลุดออกนอกรถเลย บัญชีมาบัญชี ไปบัญชีลงไปเลย อุ้ยกระเด็น กระเด็นครับ เอาไปเยอะๆเลย กระจายฮะ เครื่องนี้รู้สึกไม่ค่อยบักนะครับคือหย่อนลงไปเท่าไหร่ก็กระเด็นเท่านั้นนะฮะ ลองดูไกลๆครับ โอ้ใช้ได้เลยอันนี้กระเด็นกระจายนะครับ ลองดูคันใหญ่ๆกันบ้าง โอเคลงไปเลยเพื่อน ขอเยอะๆ อุ้ยกระเด็น หย่อนลงไปอีก เออ อุ้ยเริ่มระเบิดครับ <laughs> ชิ้นส่วนนี้กระจัดกระจายเลยนี่เครื่องทำลายรถนี่มันต้องแบบนี้ครับ ลงไป ลงไปเออ มีคันใหญ่กว่านี้ไหมนี่ดีกว่ารถรถเจาะอุโมงค์ฮะ ลงไป <laughs> รถเจาะอุโมงค์ถึงก็บิน ลงไปอีก โอ้โหกระจุยครับไม่เหลือชิ้นดี กระเด็น <laughs> มีใหญ่กว่านี้อีกไหมฮะ นี่นี่รถน้ำรถน้ำ เอาไปเลยถึงคันโอ้โหบิน บิน <laughs> โอ้ย <laughs> อันรู้สึกว่าเครื่องนี้มันจะสะใจกว่าเครื่องแรกนะครับ คือมันไม่บั๊กครับเวลาหย่อนไปเท่าไหร่ก็ตูมเท่านั้นเลยนะฮะ โอ้สะใจจริงเอาไปเยอะๆ <laughs> เอาไปอีก โอเคครับวันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับ mod ของเครื่องทำลายรถนะครับก็เป็น mod ที่แบบว่าเอาไว้ระบายอารมณ์แล้วกันนะฮะเวลาไม่มีอะไรก็เอารถมาหย่อนเล่นในนี้นะ <laughs> ได้พังได้ทำลายนะครับคลายเครียดเล่นนะครับโอเควันนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับและเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ